อ้าวมึงอย่ามากูเทียนกูกูนี่เดียว
ถุงหยา
กูตบแน่ก็
เดี๋ยวไปฮัลโหล
อ๋อ
เอาไปลอย
นี่กูไหน
อะไรวะ
กู
เอาปูอยากเอาปูขังฮัลโหล
ผมไม่รู้
มีมันตายป่ะ
ที่ก็ตายอย่างนี้
เอากูทอกเอามึงเอาไปใส่ในเป้ให้นั่นเออ กูทอกใส่หันไหน ปูน้อยเดียวปะปอต่ำ
จะไปทำ
มันจะไปอยู่กะ
มันไปต่ำนั่งอยู่แก้มันจะไปไต่
หน้ามาป้อมหน่อยจะปอต่ำ ได้ใส่แก่สักหน่อยก่อน
คือยังไงเนี่ย
เอาอย่าพริก
อ๋อมีว่าเขาห่อก็หัวเลย
หน้ากระซื้อกี่เหล้าติ๊ก หอมซื้อ
เนี่ยมา
ไปยิบเอาอย่าง ซ่าฮัน ไม่ไกลก็มีถุงสิบบาท
กูมาจาน อันนี้
เด็ดเบิกสตังกัดตัดง่ายเชียว
เบอร์สามเบอร์ย่อมมีใจ
กินแบบชนิดแบบว่านี่เลยแต่ว่ากูเพิ่งไปลอยไป เดี๋ยวใจเงินใจแต่ใจว่ากินมันยาบันยัง ไปยิบเอาไง
เขาโทรไหนนะตูมาบ้าตูตู
นี่นักกินนักเบาๆของกาสตังเลยฉันจะหาบีมจ่าง
คนเท่าปานี่หรอมันคือยังมุกเกิดคนเท่าไม่ค่ะ เท่าดิหูหัวหูเท่าหมูหมู ลอยมุกเกิด มาหามให้
มึงก็ยัดมันยัดแต่ยัดว่าเต็มปากเต็มคอดู
ก็มันเลยอีกเอามาอะไรก็ได้ขอได้เลื่อน
อันอีบีอายังเจ็ดเดือนคอยังแข็งอีก คอยังแข็งจ้ะ ลุงบิ๊กเลยกะ
โอเคเนี่ย
เออ
มันเนี่ยผมไม่ได้ไม่เต็ม
มันเจ็บ มันเจ็บแม่มันแม่มันสามขวบเดิน
ได้
ทั้งเฮาไม่หยาทั้งกูบ้านแม่กับบิ๊กเดินก่อนขวบทั้งนั้นน่ะ
ก็รอมาเรื่องอย่างนั้นน่ะ
เรื่องอ้ำป้อมปล่อยแล้วก็อีก
อืมบ่ไหวค่ะ
อืม
มันเป็นผู้หญิงใส่ใจมา
เอาหยังเอาเอาปูเต่าหยังเนี่ย
โอ้ มึงชอบกูอะ
น้องใส่ซองไปเด็ดเฮ้ยแกนจะกระลกตกหมดอะกะ
เออเต้า
หอมกับหมีกินเหล้าเตี้ย
มึงไม่ชอบกูไหนเนี่ย
จมก็จมจมใส่จมมันอย่างนี้
กูบอกใส่ซองมันจะตก
ตรงมันออกได้ยังไงเนี่ย ออกได้ครับ
ปูมันน้อยเดียวอะไรเนี่ยกูจะตำกับปอตำว่ะ
เออไม่ชอบไม่ชอบน้อยดิ มัน
พวกมันว่าจะไปซองเอง
โอ้เต่านี่